โอเคทุกคนถึงอาจจะช้าไปหน่อยแต่ก็ถึงเวลาที่เราจะมารีวิวแล้วครับก็คือแต่วันนี้ครับตัวละครที่เราจะมารีวิวก็คือตัวละครของ Diego นะครับหรือว่า Dio ในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับทุกคน อันนี้เลยอ่ะเป็นตัวระดับ Exclusive นะครับได้จาก raid ใหม่นะครับตอนนี้ trait เป็น Swift 3นะครับตีเร็ว 15% แล้วก็ Damage AP ระยะเนี่ย stat อยู่ที่ Z บวก AA ครับผมโอเคเราไป Evo กันเลยดีกว่า ก็เดินมา Evo นะครับตรงนี้เลย พอเรา Evo นะครับของที่ใช้ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตามนี้นะครับแล้วก็พอ Evo แล้วเนี่ยจะกลายเป็น Alternative Diego นะครับแล้วก็มี The World อยู่ด้านหลังด้วยครับผมของอื่นๆที่ใช้นะครับก็เงิน 15,000 กับ Take Down 12,000 ครับผมอ่ะ พอเรา Evo นะครับสิ่งที่จะได้เพิ่มเข้ามาก็จะมีบวก Damage 25% ท่าใหม่ 2 ท่านะครับแล้วก็ Passive ใหม่1 Passive กับ skill กดใหม่1 skill กดไอ้พวกนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันใน Infinite กันดีกว่านะครับก็อ่ะนี่ Evo แล้วก็โอ้โหโคตรเท่เลยคนได้ stand มาด้านหลังได้ก็อ่ะโอเค พอเราลองใส่ cosmetic นะครับเดี๋ยวล็อกก่อนอ่ะพอเราใส่ cosmetic นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยถือว่าเป็น cosmetic ที่เท่แบบเท่ใช้ได้นะครับควรหาสักตัวแล้วเอามาใส่ cosmetic ครับทุกคนเพราะอารมณ์มันแบบมันเท่อะเหมือน The World ของ AA อะครับนั่นแหละโอเคทุกคนเราไปรีวิวกันในโหมด Infinite กันดีกว่าเจอกัน ทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ ดีพอสมควรแล้วเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า Diego นะครับเป็นตัวละครระดับ Exclusive นะครับหาได้จาก raid สามารถวางได้จำนวน3ตัวด้วยกันนะครับเรามาวางอะไรระยะก็ประมาณนี้ครับอ่ะ ก็พอวางปุ๊บนะครับทำไมกดซับอ๋อกดตรงนี้เอาแล้ว ด้านล่างไม่มีให้เปล่าเอาไม่เป็นไร พอวางนะครับ รูปแบบการโจมตีก็ประมาณนี้เลยครับนี่เป็นการ อยู่บนฟ้าแล้วก็ฟันฟันแล้วก็พุ่งไปฟันอีกทีนึงนะครับ อีกสักรอบหนึ่งชึบชึบชึบซึ่งถ้า Evo แล้วเนี่ยจะมี The World อยู่ติดหลังด้วยนะครับทุกคนโอเคเรามาดูเรื่อง passive Diego กันดีกว่านะครับ Diego นะครับมี2 passive ถ้ายังไม่ Evo มี1 passive นะครับ passive ที่2ถ้า Evo เราได้ดาวอัปเกรด6ครับผม passive แรกเนี่ยก็คือ Primal Instinct นะครับก็คือ Damage จะบวก 0.3% ทุกๆครั้งที่ศัตรูเข้าระยะตัวนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ 30% พูดง่ายๆก็คือต้องมีศัตรูมอนเดินเข้ามา30เอ้ยไม่ใช่100ตัวครับ Diego ถึงจะ Damage buff สูงสุดอยู่ที่ 30% ครับเหมือนอันนี้อยู่ที่ 24% ละ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอันนี้นะครับถ้ามันเข้าระยะเดี๋ยว Diego จะนี่ครับบวกทำไมมันบวกแล้ว เอาเฮ้ย ไหนบวกไหม บวกบวกบวกเอาแล้วทำไมมัน อาจจะถือว่ามันบวกนะครับนี่ไงก็ 27% ละโอเค อันนี้ก็ครบ 30% ยังก็เอ้ยครบ 30% เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรามาเริ่มอัปเกรดกันเลย ขั้นแรกนะครับเป็นการเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะครับผมด้วยเงินจำนวน 2,600 นะครับขั้นต่อไปการเพิ่ม damage เพิ่มระยะครับผม ใช้เงิน 3,700 ครับผม ขั้นต่อไปจะได้ท่าใหม่นะครับชื่อท่าว่า Are you ready แล้วก็เป็นการเพิ่ม damage ลดเวลาเพิ่มระยะแล้วก็อัปเกรดนะครับจะเป็นการเพิ่มวงโจมตีนิดหน่อยนะครับ รูปแบบท่าการโจมตีนะครับก็คล้ายๆเดิมนะครับเป็นการนี่เลย เป็นการพุ่งแล้วก็ไปฟันประมาณ3ทีนะครับแต่ว่ารู้สึกมันโดนแค่กี่ฮิตเอง น่าจะ2ฮิตไหมหรือว่า3ฮิตประมาณนั้นครับโอเคท่าต่อไปนะครับ เพิ่ม damage เพิ่มระยะ ต่อไปนะครับ เพิ่ม damage เพิ่มระยะ 8,000 ต่อไปนะครับจะได้ท่าใหม่แล้วชื่อท่าว่า Try to Conquer แล้วก็ได้ skill กด The World มาครับ ซึ่งเป็นเกี่ยวข้องกับไออันนี้พอดีเลย passive ที่ต้องขั้น6นะครับ อ่ะ เรามาอัปเกรดเนี่ยครับ ใช้เงิน10,000นะครับ จะได้ damage เพิ่มขึ้น ระยะเพิ่มขึ้นแล้วก็ตีช้าอีกนิดหน่อยครับ ก็อัปเกรดเลย อ่ะ จะได้ท่าใหม่มาครับ ชื่อท่าว่า The World เป็นการหยุดเวลาก็คือหยุดศัตรูทุกตัวใน map เลยนะครับ แล้วก็ ทุกๆครั้งที่โจมตีตอน The World หยุดเนี่ย จะตีเร็วขึ้น 5%ครับ สูงสุดอยู่ที่ 25%แล้วก็ตอนเรากดหยุดเวลาใช่ไหมครับ มันจะอ้างอิงจากแบบหยุดเวลาจริงๆอะครับ ก็คือถ้ามันตีไปเนี่ย มันจะยังไม่ทำ damage ทันทีนะครับ แต่ว่าจะทำ damage ตอนเวลาถูกปล่อยครับ ถ้าเพื่อนๆงงเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าอ๋อส่วนท่าการโจมตีนะครับนี่ ชื่อท่ารูปแบบท่าการโจมตีนะครับก็เป็นการปาถังน้ำมัน แล้วก็จุดไฟนะครับระเบิดแค่นั้นเลย เรามาลองหยุดเวลาดีกว่า The World นะครับ นี่ The World เป็นการหยุดเวลาทั้ง map เลยนะครับ แล้วก็นี่เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ อันนี้ให้มันตีไป มันไม่ตายใช่ไหมครับ แต่ถ้าเวลาเดินอีกรอบเนี่ยมันจะตายทันทีเลย อ่ะประมาณนั้นโอเค ต่อไปนะครับเป็นการเพิ่ม damage เพิ่มระยะด้วยเงิน11,400ครับผม ต่อไปนะครับเพิ่ม damage มา 3,000 อยู่ แล้วก็ลดเวลาเพิ่มระยะ 13,450 ครับผม ต่อไปได้ท่าใหม่นะครับ ชื่อท่า Me Time ครับผม เพิ่ม damage มาโคตรเยอะเลยครับ เพิ่มระยะเวลาการโจมตีนิดหน่อย แล้วก็ เพิ่มระยะตัวละครครับผม อันนี้อย่าลืมนะครับ stat ไม่ได้ตันทีเป็นแค่ Z บวกแล้วก็ SS ครับผม อ่ะ อัปเกรดกันเลยได้ท่าใหม่ Me Time นะครับ 18,000ซึ่งท่านี้นะครับ ทุกๆการโจมตีมันจะซาวารูโดซาวารูโดอย่างเดียวเลยครับ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่เวลานะครับ มันแค่ เป็นแบบรูปแบบการโจมตีครับ เป็นการ นั่นแหละ อ่ะ เป็นการซาวารูโดแล้วก็จะปามีดออกไปชุบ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 หลายทิศทางนะครับ แล้วก็ชุบแทง อ่ะประมาณนั้น เอาลืมบอกเรื่อง cooldown เลย cooldown 135วินะครับ ก็ นานนิดหน่อย ประมาณซงจินอูครับ อ่ะถ้าต่อไปละเอ้ยขั้นต่อไปนะครับ เป็นการเพิ่ม damage ลดเวลาเพิ่มระยะ ก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้สำหรับตัวของ Diego นะครับทุกคน damage จะอยู่ที่ 31,200 นะครับ stat ประมาณนี้เลย แล้วก็ passive เป็นทำให้ตีเร็วขึ้นนะครับ 15% แล้วก็อันนี้ยังไม่รวมของ 25%ของนี้นะครับ ถ้าเรากดหยุดแล้วมัน 25 เนี่ย น่าจะ ตีโคตรเร็วเลย DPS ถามว่าเท่าไหร่ก็ประมาณ 4,500 นะครับ ถ้า stat ตันเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ 6,000 ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นโมนานเนี่ยก็โอ้โห damage เป็น120,000แล้วทุกคนคิดดูดิว่าตัวโกงขนาดไหนถ้ามีโมนานก็ ประมาณนั้นแหละครับสำหรับ Diego ส่วนอัปเดตต่อไปเหมือนเกมจะยืนยันแล้วนะครับ ว่าเป็น อัปเดตของ Fate Stay Night นะครับใช่ไหมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวอัปเดตมาเมื่อไหร่ผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละครใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันครับทุกคน